ตอนนี้ครับยอดทั้งหมดมาแล้วครับผม ยอดรวมทั้งหมดนะฮะ ยอดกฐินทั้งหมดตอนนี้ เปิดโอกาสให้ เพิ่มเสริมเติมแต่งได้เพิ่มเสริมเติมเต็มได้ 863,771 บาทครับผม ครับ ตอนนี้ ขาดอีก 36,229 บาทจะครบ 900,000 ซึ่งถ้า ใครจะทำบุญเพิ่มนะครับผม เชิญ เพิ่มได้ แต่ถ้าใครไม่เพิ่มผมจะเพิ่มครับผม เพิ่มไปก่อนดีกว่าครับผมจะได้ได้บุญไง นึกออกไหม อ่ะ จะมีพานไหมครับไปเดิน ผมเดินดีกว่า
เอาละครับเราจะมาลุ้นกันยอดที่เหลือเราอยากให้เป็นยอดกลมๆนะครับคือ 900,000 นะครับ ก็ยังเหลืออีกพอสมควรนะครับเหลืออีก 36,229 บาทนะฮะเรามาช่วยกัน เติมเต็มบุญกุศลอันนี้กันนะครับ นะผมว่ามันน่าชื่นใจจริงๆนะครับน่าชื่นใจ นะฮะช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือเชื่อว่า มีสิทธิ์ลุ้น นะครับเดี๋ยวขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเจ้าภาพน้องการรับผิดชอบ <laughs> เอาละครับเอาละครับ อีก 36,229 บาทนะฮะ ช่วยกันเติมเต็มให้ได้นะครับอยากเห็นตัวเลขสวยๆเลข 9
บอกครับ ยอดขาดเท่าไหร่ครับ ยอดขาดเท่าไหร่ครับยอด
30,000อะไรนะ 6,229 บาท
แฟนคลับบอกจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บนะครับแฟนคลับบอกจิ๊บจิ๊บ ครับโอ้ท่านผู้ใหญ่ขวัญเมืองบอกว่าน้องนภัทรเอาพานเล็กไปเดี๋ยวขันใหญ่ไปให้นะครับเพื่อที่จะได้ยอด 900,000 นะครับโอ้โห น่าชื่นใจนะครับ
ครับเมื่อกี้พี่อนันต์ได้ เรียนให้ทราบนะครับ ผมขนลุกจริงๆนะ หายร้อนนะครับหายร้อนจริงๆครบ3 รอบเนี่ย บังมิดเลยนะพระอาทิตย์นะทำให้ร่มรื่นนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวันนี้อีกสิ่งหนึ่งนะครับด้านไหนที่ยังไม่ น้องกันยังเดินไม่ถึงนะครับยกมือ นะครับยกมือ
ไม่เป็นไรครับรอนิดนึงนะครับวันนี้เรามาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะครับด้วยความอิ่มบุญอิ่มกุศลช้านิดช้าหน่อยไม่ต้องกลัวนะครับวันนี้
พระคุณเจ้าก็รอได้เนาะ
รอได้รอได้
สบายมากหลวงพ่อบอกสบายมาก
เดี๋ยวสักครู่หลังจากที่เรารับพรนะครับจากพระคุณเจ้าแล้วจะได้ขอเชิญบรรดาแฟนคลับท่านสาธุชนทุกท่านใส่บาตรร่วมขันสร้างกุศลร่วมกันปีหน้าฟ้าใหม่มาพบกันอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณขออนุโมทนาบุญกับท่านสาธุชนท่านบรรดาแฟนคลับทุกท่านนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวัดโพธารามนั้นมีสิ่งมหัศจรรย์จริงๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ทางท่านคุณหมอชำนาญดีใจเอื้อเสริมนั้นเป็นเรื่องจริงผู้พูดนี้ทีแรกไม่ได้สังเกตนะครับพอดีท่านอาจารย์คำพรปีชาสิทธิ์ท่านลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยดูซิมันน่าอัศจรรย์นะขณะที่แห่ องค์กฐินรอบอุโบสถ เมฆบัง พระอาทิตย์ทำให้ไม่มีความร้อนนะครับผมเองยังขนลุกเลยครับนี่เรื่องจริงนะครับเชื่อเหมือนกันนะว่าบุญกุศลนั้นมีจริงนะครับเพราะฉะนั้นครับ
ครับก็เรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บนศาลาการเปรียญแห่งนี้ได้ทราบนะครับอีกสักครู่หนึ่งน้องกันกำลังเดินไปเพื่อรับบริจาคนะครับเพิ่มยอดเงินในการทอดกฐินในวันนี้ให้กับวัดโพธารามนะครับในช่วงที่รอนะครับผมขอเรียนนะครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับคนที่จะแจกให้กับท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับรับวัตถุมงคลกันก่อนนะครับจากมือท่านเองเลยนะฮะแล้วนอกจากนั้นนะครับยังมีหนังสือเล่มนี้นะครับ วิตามินของหัวใจนะครับเขาบอกว่าวิตามินของหัวใจเรียบเรียงเยื่อใยผ่านอักษรแด่คนรักกัน
บอกบุญเนี่ยคิดว่าจะได้สัก10 บาท
อันนี้ผมไม่ต้องบอก
นะครับ ผมก็ยังชั่งใจอยู่นะครับเพราะผมขอประชาสัมพันธ์นะครับบรรดาแฟนคลับท่านใดเมื่อกี้นี้ท่านเก็บภาพน้องนภัทรอินใจเอื้อบังเอิญนะครับมีภาพผมอยู่ด้านหลังถ้าติดไปผมจะฟ้อง สิทธิส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องบริจาคให้กับผมคนละ10 บาทนะครับ ไม่งั้นผมจะฟ้องนะครับหรือว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
โอ้ยมีคนสนใจหนังสือกันเลย
ขอให้ท่านหยิบท่านละหนึ่งเล่มนะครับไม่ต้องหยิบไปเผื่อกันนะครับอ่านหนังสือนั้นถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมากนะครับขอสงวนสิทธิ์ขอให้ท่าน
ดูเพียง ครับ
หยิบไปท่านละหนึ่งเล่มไม่ต้องหยิบไปเผื่อกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องหยิบเผื่อกันนะครับขอให้ทุกท่านนั้น เรารักน้องกันจริงๆลุกขึ้นมาเลยนะครับไม่ต้องวานใครหยิบเผื่อนะครับ ครับน่าชื่นใจนะครับโอ้โห
เป็นไงฮะยอดเงินบริจาคเดินไปถึงไหนแล้วโอ้ยมากลับมาแล้ววนมาถึง
หลั่งไหลกันมานะครับไม่ขาดสาย บุญกุศลนี้คงจะ
โอเค
เป็นบุญเป็นกุศลให้กับ
นี่ มี
ท่าน
อีกครับมีอีก
แฟนบรรดาแฟนคลับท่านสาธุชนทุกท่านนะครับนั้นคงจะประสบแต่ความสุขกายสุขใจเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่า
พี่กันไปดูอีกพี่กัน
แฟนคลับนั้นได้ซื้อ เตาแก๊สและก็หัวแก๊สนี่นะครับเป็นเครื่องบ่งบอกแห่งความแสงสว่างโชติช่วงนะครับคือ แก๊สนั่นก็คือ
ไม่ต้องเดินมาแล้วนะครับหมดแล้ว หมดแล้วมีแค่140 เล่ม
หมดแล้วนะครับหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านเสร็จแล้วก็ส่งให้เพื่อนข้างๆอ่านต่อ นะครับ เราจะได้เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ หนังสือของน้องนภัทรพิมพ์ใจเอื้อหมดแล้ว ถ้า อยากจะได้หนังสือของประชาสัมพันธ์นี้เดี๋ยวจะไปพิมพ์แจก
โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับเชิญพวกเราช่วยกัน นับนิดหนึ่ง
น้องนภัทรวางให้บรรดาแฟนคลับนับเลยนะครับเดี๋ยวถ้าไม่พอเท่าถึงเท่าไหร่ จิ๊บจิ๊บนะครับผมบอกแล้วจิ๊บจิ๊บ
สักครู่นะครับสักครู่นะเดี๋ยวเราขอให้นั่ง
ครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆบอกว่าจิ๊บจิ๊บ 30,000 เศษนี่จิ๊บจิ๊บนะครับ
ใจเย็นๆกันสักครู่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรา ทราบยอดเงินแล้วเราจะได้ถวายเงินจำนวนนี้ให้กับหลวงพ่อ